สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ดวงค่ะ
คุณดวงนะฮะ คลิปนี้นะเราก็จะมาคุยกันเรื่อง keyword นะครับ ซึ่งคุณดวงก็บอกว่าศึกษามาบ้างแล้ว แล้วบังเอิญวันนี้ผมก็ทำคลิป keyword เพิ่มขึ้นไปด้วย ผมถามนิดนึงว่าในความคิดของคุณดวงอะครับ ในการขายของ keyword สำคัญแค่ไหนครับ ในการขายของออนไลน์
โอ้ยสำคัญมากเลยค่ะมันเหมือนแบบเป็นการให้ลูกค้ามาเจอสินค้าเราอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ลูกค้ามาเจอสินค้าเรา เพราะถ้าเกิดลูกค้าไม่เจอสินค้าเรา เราจะขายได้ไหม
ไม่ได้ถ้าเราใส่แบบกว้างๆใส่แบบหวานๆอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเขา search ไม่เจออย่างเงี้ยค่ะโอกาสขายก็ลดลง
มัน ไม่หรอกไม่ใช่ search ไม่เจอ มันก็ใช่แหละ เหมือนเราขายเสื้อเชิ้ต มันก็ต้องใส่อ่ะ แต่ปัญหาคือคนขายก็เป็นยังไง
เยอะคนอื่นก็ขาย
เออ ใช่ไหม เสื้ออย่างเงี้ยทุกคนขายกันหมด จริงไหม เป็นแสน
ค่ะ
เป็นล้านคน แล้วกว่าจะเจอเราปัญหา ปัญหาอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ว่าไม่เจอฮะ
ใช่ค่ะ
แต่กว่าจะเจอดีกว่าผมขอเปลี่ยนจากคำว่าไม่เจอเป็นกว่าจะเจอ พอคู่แข่งมหาศาล ถูกปะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมที่คุณบอกว่าศึกษามาบ้าง ผมถามหน่อย คำว่า long tail keyword เนี่ย รู้มาก่อนหน้านี้หรือเพิ่งแบบมาเข้าใจกับผม
รู้มาก่อนบ้างค่ะเป็น
แต่ความเข้าใจเป็นไง
เหมือน
ที่รู้มาก่อนเนี่ย ความเข้าใจเป็นไง คำว่า long tail keyword
อ่า เหมือนต่อหางมันนะคะคือแทนที่ เช่นคำว่าเชิ้ตแทนที่เราจะเชิ้ตเฉยๆอาจจะ white shirt black shirt แล้วก็ไซส์ XL
ถูกต้อง ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยิ่งคำยาวขึ้นเรื่อยๆ คู่แข่งก็จะน้อยลงถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็คือชื่อคำว่า long tail keyword ถามว่าวันนี้ คืออาจจะศึกษามาบ้าง แต่วันนี้พอผม guideline หรือผมพาเครื่องมือที่จะ create long tail keyword คือสร้าง long tail keyword รู้สึกไหมว่าจริงๆแล้ว long tail keyword ในการสร้างหรือหามันน่ะ ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
เมื่อก่อนน่ะเข้าใจว่ารู้จัก
ให้เข้าใจหลักการ
long tail keyword แต่ถ้าคิดจะสร้าง long tail keyword คุณว่าเป็นไงเมื่อก่อน
อาจจะเดาเอาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีเครื่องมือ
แล้วถามว่าเดาเองบางทีมันใช่ไหมหรือมันอาจจะมั่ว
ผิด ไม่ใช่
<laughs> ปัญหาคือถ้าคุณพูดเองว่าเดาอ่ะ มันก็มีสิทธิ์มั่วได้ไหม
ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าเราเหมือนเราคิดว่าเฮ้ยฉันขายซอยนี้แหละ
คิดเอาเอง
สุดท้ายซอยนี้ไม่มีคนเข้าเลยจบเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดเองเออเองถูกปะของผมเราเน้นสายเครื่องมืออะ recheck หมดถูกไหมใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่นิดนึง long tail keyword ใช่เลยแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าเป็น keyword หลักอ่ะคนก็หาเป็นล้านในบางสินค้าถูกไหม
ค่ะ
long tail keyword คนหาแค่จากล้านหนึ่งอ่ะพอ long tail ปุ๊บเหลือแค่หลักแสนแต่รับได้ไหมอ่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะคู่แข่งน้อยลง
ใช่ ถูกต้อง แม้คนหาจะน้อยลงก็ตาม แต่คู่แข่งน้อยลง แล้ววันนี้ไอ้ที่เราหากันแบบเหมือนเลียวเลยอะ
ค่ะ
จำได้ไหม มันมีอยู่คำหนึ่งไอ้ไว้ ไอ้ไว้อะ ตอนแรกไม่มีไว้ฮะตอนแรกไม่มีไว้จำได้ไหม
เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นเปอร์เซ็นต์ขายเยอะขึ้น
ตอนแรกไม่มีไว้
ค่ะ
ขายได้แค่หลักประมาณ
มี
2,000 กว่าชิ้น ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าไอ้ long tail keyword จริงๆ ปกติมันต้องขายน้อยลงนะ
ค่ะ
จริงๆ ยอดมันต้องน้อยลง แต่บังเอิญแค่มีคำว่าไว้สีขาวแค่นี้ เสื้อสีขาวแค่นี้ มันกลายเป็นอะไรเลย ใน keyword ที่มันยาวขึ้น
เปอร์เซ็นต์ขายเยอะขึ้น
ซะงั้นนะ แปลกดีนะ อันนี้ผมว่าแปลกเลยอะ คำนี้ประหลาดดี อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ เอาเป็นว่าคุณศึกษาเรื่อง long tail keyword ศึกษา keyword มาแล้ว วันนี้ผมชวนคุณมาคุยเรื่อง keyword บน eBay วิธี recheck วิธีหาศัพท์ใหม่ๆ ถ้า keyword คุณมีคุณภาพในการขาย eBay ถามว่าโอกาสในการขายคุณจะเป็นยังไงไปด้วย
เยอะขึ้นค่ะ
ถ้าเกิดคุณเคยดูคลิปผมอะ ผมจะเปรียบป่ะว่า keyword เหมือนทำเล
ใช่ค่ะ
ถ้าทำเลดี โอกาสในการขายก็
โอกาสขายเยอะขึ้น
มากขึ้น เอาง่ายๆที่ผมเปรียบอะ ถ้าคุณได้แบบที่เช่าแบบ สมมติคุณขายข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่คุณโคตรอร่อยเลย โคตรอร่อยเลย แต่คุณอยู่ในซอยลึก คุณเอาแค่แบบเอ้ย
คนไม่เจอ
ฉันแบบขอเช่าริมถนนเนี่ย เขาหน้าบ้านเขาให้เช่า 2,000 วันหนึ่งมีคนเดินผ่าน 500 คน ตีไป 5% คนเลี้ยวเข้ามากิน 500 คนร้อยละ 5 ก็ 25 คนกินร้านคุณถูกไหม
ค่ะ
กับอีกอันนึงสูตรเดิมขายอร่อยเหมือนกัน แต่คุณได้ทำเลที่ประตูน้ำ ถามว่าประตูน้ำวันๆคนเดินเป็นไง
เยอะเยอะกว่าค่ะ
จาก 500 คนคุณจะเดินผ่านหน้าร้านคน 10,000 คน ไม่ต้อง 5% ก็ได้
ขายได้เยอะ
เลี้ยวแบบ 100 คนเอาเข้า 3 คนก็ได้อะ แต่ 10,000 คนคุณได้กี่คน 3% ก็ 300 คน
ค่ะ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำว่า keyword คืออะไร
โอกาสเยอะขึ้น
คำนี้มีคน search กี่คน คุณดูตามรูปผมดิ เนี่ยถ้าคุณหา keyword ได้ คำนี้มีคน search กี่คน คำนี้มีคน search กี่คน แล้วถ้าคุณยกคำไอ้พวกนี้มาหาใน listing ของคุณได้ แปลว่าคุณจะดึงลูกค้ามาได้กี่คน
เยอะขึ้นค่ะ
แต่เปอร์เซ็นต์การขายเราไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ
ใส่ไป
ผมให้น้อยลงด้วย อาจจะจาก 5% เหลือ 4% เหลือ 3% แต่ด้วยปริมาณคนน่ะที่เขาแบบว่า
เฉลี่ยที่เยอะขึ้น
ใช่ เหมือนที่เราบอกถ้าเดินผ่าน 10,000 คนน่ะ ขอ 3% น่ะ เมื่อกี้ 5% ด้วย ไอ้นี่ขอ 3% แต่คุณได้ลูกค้า 300 คนนะครับ แต่นั้นคือ keyword แม่นะ ซึ่งยากแข่งขันนิดนึง แต่ผมถามแบบไอ้
ค่ะ
keyword ค้นหาน้อยๆก็เป็นยังไงอยู่ครับ
ใส่ไปให้หมดอะค่ะ <chuckles>
ถ้าใส่ได้นะ eBay มันใส่ได้น้อยแหละ
ใช่
แต่ข้อดีของ keyword น้อยๆนะ บางครั้งอ่ะ คู่แข่งมันน้อยด้วย
เฉพาะ ค่ะ
มันก็คือคล้ายๆ long tail keyword นั่นแหละ เนี่ย medium trash bag อ่ะสมมติอ่ะถุงขยะกลางๆ เหลือ1,000 คน เห็นไหม บางทีของเราทั้งเล็กทั้งกลางกูก็ใส่ได้หมดไหม
ใส่ได้หมดค่ะถ้ามีเนื้อที่
สมมุตินะ medium มันมีคน search ว่ะลองเช็คก่อน recheck ดิ medium trash bag อ้าว eBay เล่นแล้ว คำนี้มีไหม eBay
ไม่มี
ถ้าไม่มีเอาไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
จบนะครับ แปลว่ามันเป็น keyword ของ Amazon ไม่ใช่ eBay อ่ะ อย่างนี้มันก็มีแหละ นี่เห็นชัดๆเลยว่า เฮ้ย มันไม่ได้สื่อว่าทุกคำมันต้องเป็น keyword ของกันและกันหมด ถูกไหม แต่เรามีวิธีเช็ค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ผมเตือนคุณแล้วว่า ยังไงก็แล้วแต่จะคิดจะเอามาจากคู่แข่งหรือจะทางไหนก็แล้วแต่ต้องเช็คด้วย ถูกไหมครับ
เช็คก่อนค่ะ
ถ้าคุณทำ perfect อย่างนี้ได้ผมการันตีเลยว่าคนจะเห็นเรามากขึ้น และโอกาสในการขายก็จะสูงขึ้นด้วยโอเคนะ
เยอะ
คลิปนี้
ค่ะ
ถามนิดนึง ยังไง รีวิวหน่อย รีวิวให้คนที่แบบกำลังดูคลิปสัมภาษณ์นี้ได้แบบ เป็นไง ขาย eBay และเกี่ยวกับเรื่อง keyword ที่ผมสอนและให้เครื่องมือช่วยอย่างเงี้ยมันดีไม่ดีหรือยังไง ทำให้งานง่ายขึ้นหรืออะไรยังไงบ้าง เรื่องเกี่ยวกับ keyword ทั้งสอนแล้วก็อธิบายแล้วก็เครื่องมือช่วย
ค่ะมันเห็นภาพการจัดหมวดหมู่ keyword จัดคำง่ายขึ้นค่ะทำงานง่ายขึ้นเป็น step
อืม
ไล่อย่างนี้ปุ๊บปุ๊บมากรองอย่างนี้แล้วก็มีเครื่องมือมาตัดคำแล้วก็มาสรุปเป็นคำที่เราจะใช้ได้เลยไม่ต้องแบบคิดเองหยิบอันนู้นมาเติมอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วเราก็เน้น
แบบใช้ ระบบเครื่องมือกรองได้เลยค่ะ
แล้วเราก็เน้นเลยว่าถ้าเกิด keyword มัน perfect โอกาสในการขายก็จะเป็นยังไงด้วย
เยอะขึ้นค่ะแล้วก็เหมือนกลับไปที่หน้า eBay ที่เมื่อกี้เราดูเป็นไอเปอร์เซ็นต์ขายเปอร์เซ็นต์คู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นมันก็ชัดขึ้น
อือฮึ
ว่า keyword นี้ตลาดเนี้ยน่าเล่นน่าลงไปสู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามนิดนึง ที่ผมไม่มี
จะไม่เสียเวลาค่ะ
ที่นึงที่ผมไม่มีเครื่องมือให้อย่างเงี้ย สมัยก่อนสมมติถ้าคุณคิดจะ list eBay เองเลยอะส่วนใหญ่ก็คือไปแกะมาจากคู่แข่งป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราได้ recheck ด้วยไหมหรือไม่ได้ recheck แค่แกะ เอ้ยคำนี้คิดว่าใช่ คำนี้คิดว่าใช่
ไม่ได้ recheck แล้วก็ไม่ได้มาเน้นดู suggestion ตรงนั้นนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือสมมติว่าใช้คำหลักแล้วก็ใช้คำรองมาอะไรอย่างนี้แล้วก็เติม
เคยคิดไหมเคยคิดไหมว่าบางครั้งอ่ะไอ้คำ
เอาเอง
keyword ที่เรามาจากคู่แข่งมันไม่ใช่คำที่ คนน่ะ search เจอเขาจริงๆเขาอาจจะลูกค้าอาจจะ search เจอเขาจากคำอื่นแต่เราคิดว่าเอ้ยคนนี้ขายได้เราก็แกะมาจากคนนี้แต่ทำไมเราขายไม่ได้วะ
ตามกัน ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่นั่นแหละสุดท้ายแล้ววันนี้เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าคู่แข่งเขาขายได้ keyword อะไรแต่อย่างน้อย keyword ที่เราคัดมาทุกคำ มีคนหาไหม
มีคนค้นหาค่ะ
ถ้ามีคนหาโอกาสขายได้ก็เป็นยังไงด้วย
เยอะขึ้นค่ะ
แค่นั้นพอเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเขาขายได้ด้วยคำไหน จริงไหม
ใช่ค่ะ
แต่เราก็หาทางของเราเองก็ได้ นะฮะสุดท้ายเราก็ไม่รู้หรอก <laughs> เขาขายได้จาก keyword อะไร
ค่ะ
อ่ะโอเคฮะขอบคุณมากเลยแล้วก็ไปเตรียมการบ้านที่โอ๊ตให้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าในการลงขายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดของครบเครื่องมือครบก็แจ้งโอ๊ตมานัดวันเวลาเหมือนเดิมนะครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับจบคลิปเดี๋ยว stop คลิปสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวเครื่องมืออยู่ไหนเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ